ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่-สองพันยี่สิบห้า ปารีสไม่ใช่ทีมที่สะท้อนแสงจากซูเปอร์สตาร์ครับ แต่เป็นทีมที่มีวิตินยา เจ้าเนเวส และฟาเบียนลุย เล่นด้วยกันราวกับโน้ต สาม ตัวในซิมโฟนีเดียวกัน วิตินยาคือจังหวะและลมหายใจของเกม เขาพาบอลขึ้นหน้าโดยไม่ต้องหวือหวา แต่แม่น มั่น และไม่มีใครหยุดได้ เขาเหมือนนักเต้นที่ไหลลื่นทุกจังหวะ แต่ทุกก้าวคือความมั่นคงของทีม เจ้าเนเวส เด็กหนุ่มวัย ยี่สิบ ปี แต่ยืนเป็นเสาหลักของแดนกลางปารีส อ่านเกมขาด ตัดเกมเฉียบเป็นเหมือนกองทัพที่สกัดทุกความฝันของฝ่ายตรงข้ามก่อนที่มันจะเริ่มต้น ฟาเบียนลุย จอมวางหมากที่คุมทิศทางเกมรุก ด้วยสายตาอัจฉริยะ และการขยับที่เหมือนรู้อนาคต ทุกบอลที่ออกจากเท้าเขา คือคำถามที่แนวรับฝั่งตรงข้ามไม่มีทางตอบได้ทัน สาม คนนี้ไม่เคยเป็นชื่อที่แฟนบอลทั่วโลกโหวตให้เป็น เอ็ม วี พี พวกเขาทำให้ พี เอส จี ชุดนี้แน่นกว่าอดีต ลื่นไหลกว่าทุกปี และอันตราย วิตินยาคือคนที่พาทีมเดิน เจ้าเนเวสคือคนที่คอยกันภัย ฟาเบียนลุยคือคนที่เปิดทางฝัน และทั้ง สาม คนคือคนที่พาเปแอสเชข้ามเส้นบางๆ ระหว่างผู้ท้าชิงกับผู้เป็นแชมป์ พวกเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ถูกพูดถึงก่อนเกม แต่หลังจบเกมนัดชิง ยู ซี แอล พวกเขาคือเหตุผลที่โลกต้องจำปารีสปี สองพันยี่สิบห้า ตลอดไป